โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connections และแล้ววันนี้เราก็ เราเล่นไปหมดทุกตัวแล้วนะ ทุกคนว่าไหม ผมว่าผมเล่นไปหมดทุกตัวแล้ว ไม่เหลือตัวอะไรให้เล่นอีกแล้วนะ อ่า มีกาอาระตัวนี้ยังไม่ได้เล่น กาอาระตอนมหาสงครามนินจา วันนั้นเราเล่นประชุมห้าครั้งนี้ใช่ไหม อันนี้ก็เล่นไปแล้วกานะหนึ่งหาง นี่ วันนี้ต้องเป็นตัวนี้ ส่วนตัวอื่นเราก็เล่นมาหมดแล้วนะ แหม หมดยังวะ หมดแล้ว เอ้ย เล่นไปยัง เล่นไปแล้วมั้ง วัยเด็กเล่นไปแล้ว ก็เหลือโบรูโตะ เหลือโบรูโตะ โบรูโตะเล่นไปแล้วด้วย ร่างนี้ปะ ร่างนี้ก็เล่นไปยัง โบรูโตะสไตล์ วันนั้นเราเล่นโบรูโตะ อันนี้ไป โบรูโตะสตอม สไปรัลสตอม โอเค วันนี้เราเล่นการะ ตอนมหาสงครามนินจา ก็สุสานสายยักษ์ มหาสงครามนินจาคาถาสุสานทราย ท่าอื่นก็น่าจะ เหมือนเดิมหมดป่ะ ป้องกัน แวบโจมตีดิครับ รออะไรเหมือนเดิมป่ะ เหมือนเดิมเลยนะผมว่า หาฝนกระสุนทรายเหมือนเดิม แต่ท่านี้ล่ะ พิธีศพทะเลทรายเหมือนเดิม แวบแวบนี่แน่กลางอากาศก้อนเมฆ นี่ไงเป็นไง มานี่ ท่าจับของข้าหนึ่งสองจับวาบไม่ได้ครับ สายของข้าแวบ เอาจับเรียบร้อยขยำ ปา รู้สึกท่าจะเหมือนเดิมนะ ว่าไหม แวบ จับ พุ่งเข้ามา เฮ้ยลียาลี เรียบร้อยเข้ามาในกำมือ ไม่ตายสินะถ้าไม้ตายจับได้ละโอ้โหถ้าไม้ตายใช้ยากอีกแล้ว ชอบเจอแต่ท่าไม้ตายใช้ยากเว้ย เอาไปกินลีอื้อหือ กินลีกินลี จะกินลีซะงั้น อย่าเย็นแวบ เอาไป จับปากเรียบร้อยสุสานสายยักษ์ พีระมิดทราย
この力、
พลังนี้พลังนี้มีไว้เพื่อเราผู้คนที่ฉันต้องปกป้อง
守るべきすべての者たちのために。
ปีระมิดไซ ตึมโอ้โหเออมันควรจะชื่อปีระมิดทราย
いくらでも俺は汚れよ
ไม่ว่าจะต้องแบบเปื้อนสักเท่าไหร่
う。仲間たちを守れるならな。
ฉันก็ยอมถ้ามันทำให้สามารถปกป้องพวกพ้องได้โอ้โหพูดยาวไปไหนครับ ร่างนี้เป็นร่างที่ต้องเขาเรียกว่าอะไรร่างนี้เป็นร่างผู้นำ ผู้นำพันธมิตรนินจา โดนยก มอบมอบหมาย เขาเรียกว่าอะไร ทั้งสี่คาเงะได้มอบหมายให้ Gaara เป็นผู้นำ พันธมิตรนินจาใช่ป่ะ ว่าไงครับ หาฝนกระสุนทราย เฮ้ยซุปนี่เนี่ยปาเรากระจายกลางอากาศ เฮ้ยซุป กลางอากาศท่ากลางอากาศไม่ได้วะ ท่ากลางอากาศไม่ได้วะ แวบ กลางอากาศไม่ได้วะ จะลองไงจะลองคนอยากลองเออจับมับเรียบร้อยขยำ ทุ่มยังไงล่ะ อยากโดนจับไหมครับเข้ามาเลย ไม่ถึง จับมาซื้อเดะ นะฮะหลบหลบมาดิมาดิ นายเซ็น สายป้องกันครับ การะทรายสายป้องกัน เอาไป พิธีศพทะเลทรายกืนกิน ต่อไปก็ ข้าไม้ตาย เนี่ย มันระยะกลางอ่ะเอาไปครับปาซึเนะนี่ไง สุสานทรายยักษ์ เป็นรูปคนก่อนนะเป็นรูปคนจับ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 แล้วก็เป็นพีระมิด
この力、守るべきすべての者たちのために。
หลังนี้มีไว้เพื่อเราผู้คนที่ต้องปกป้องฉันต้องปกป้อง พีระมิดทรายระเบิดต่ำ นี่ รู้สึกจะมีสีทองด้วยแรงว่าเป็นทรายแบบว่า
いくらでも俺は汚れよう。
ไม่ว่าจะต้องแปดเปื้อนสักเท่าไหร่
仲間たちを守れるならな。
ฉันก็ยอมถ้ามันทำให้สามารถปกป้องพวกพ้องได้ เป็นทรายที่ได้มาจากพ่อนะ เพราะพ่อของกาละ ควบคุมทรายสีทอง พอสู้พอกาละสู้กับพ่อ พอชนะพ่อก็เลยมอบทราย ของพ่อให้ ใช่ป่ะ <laughs> เอกลักษณ์ก็ยังเป็นน้ำเต้าอยู่บนหลังนะ นะเอกลักษณ์ก็ยังมีน้ำเต้าอยู่ที่หลังนี่แน่นี่แน่นี่แน่กระสุนหาผลทราย พิธีศพทะเลทราย วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามาเดี๋ยวจะจับให้จับ ไม่ได้ว่ะต้องไล่ก่อนนะไปดูดิไม่โดน แวบจับ มันต้องโดนซะบ้างอ่ะไม่โดนเหรอไม่โดนก็เตะต่อยนี่แหละ ไม่โดนก็เตะต่อยนี่แหละจับ เรียบร้อยพุ่งเข้ามา เพราะทรายมันไล่ช้านะ ผ่าไม้ตาย ปืดนิดเดียวเอง ถึงว่าถึง รู้สึกถึงนะ ป้องกัน ไม่โดนเอาไป เอ้ยทรายเรากันไอ้นี่ได้ว่ะกัน กันมีดบินได้ว่ะเมื่อกี้มีดบินปามาแล้วโดนทรายหมดเลย เอาไปกินลาก่อน สุสานทรายยักษ์ เนี่ยเป็นรูป
この力、
พลังนี้มีไว้เพื่อเราผู้คนที่ฉันต้องปกป้อง
守るべきすべての者たちのために。
กำ แบ ระเบิดตำ นะมีแบบปนสีทองนะ ต้องมาลุ้นว่าระเบิดพลังเป็นไงไม่ว่าจะต้องแปดเปื้อนสักเท่าไหร่ฉันก็ยอมถ้ามันทำให้สามารถปกป้องผู้พ้องได้นะ
いくらでも俺は汚れよう。仲間たちを守れるならな。
เหมือนเดิมนี่หว่านึกว่าจะเป็นคำพูดใหม่ แต่ชุดชุดมันไม่เปลี่ยนเลยเนาะ จะว่าไปมันน่าจะมีชุดให้เปลี่ยนว่ะ เนี่ย อ๋อชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอันนี้เป็นสีแดงไงสีแดงคาด คาดแล้วมีเสื้อคาดด้วยอันนี้โอ้อันนี้เหมือนกันสองอันนี้เหมือนกัน ส่วนอันนี้อันนี้เปลี่ยน เลยนะมีทั้งเสื้อสีน้ำตาลแล้วก็คาดเทา เพื่อ อ๋อเป็นเกาะเป็นเกาะใส่เกาะเหมือนใส่เกาะ ที่ศพทะเลทราย เอาไปไกลแค่ไหน อุ้ยไกล หาฝนกระสุนทราย นี่แบบเอามาดิ basic ก่อนโจมตีแบบ basic basic จ้า ทีนี้ศพทะเลทรายเรียบร้อยแล้วก็เข้าไป
なんだそれ。
โจมตีระยะใกล้ นี่นะ โจมตีด้วยทรายระยะใกล้ อันนี้กดลง กดลงเหมือนเดิมป่ะเหมือนเดิมนะ อะไรวะแยกมาทำไมยังเหมือนเดิมอยู่วะเออเหมือนเดิมนะ ว่าไง ป้องกันนี่แน่ นี่แน่แวบ มานี่ฉันอยู่นี่ไม่โดนนี่วะ ไม่โดน มาขึ้นบน ตึมตึมเหมือนเดิมนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่ไง ข้าไม้ตายหัวเราะอะไร มันน่าจะโค้งไปหาศัตรูด้วย
当たらん。
หมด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  จักระหมด
うん。
จักระหมดนี่ไงมึนมึนมึน มึนไปดีมึนไปดีหมดอีกแล้วลูกโป่งมาก่อน
これはどうだ。
ไม่ได้วะ ไม่ได้วะ
当たらん。
ทีนี้ศพทะเลทราย แรงดีแรงดีกระสุนหาผลทราย มานี่ก่อนเลย เลือดเลือดคารินเต็มว่ะ ตาม หนีไปไหน หนีไปไหน ข้าไม้ตายยืดเข้าไปสายข้า ไม่โดนยืดเข้าไปอีก <laughs> ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จ หัวเราะอีกแล้ว บังอาจมาเยาะเย้ย มาเยาะเย้ยข้า มานี่เยาะเย้ยเหรอ เยาะเย้ยเหรอผีศพทะเลทราย ปั๊ม หาฝนกระสุนทราย ผีศพทะเลทรายอีกทีนึง มันแรงดีชอบ เราจะเข้าไปไปชิดนี่นะ เข้าไปไปชิดแล้วก็ท่าไม้ตาย บุ้มฮ่าฮ่านี่เอ้ย เฮ้ยทำไมมันมีท่าหยุดวะเมื่อกี้
この力、
พลังนี้มีไว้เพื่อเราผู้คนที่ฉันต้องปกป้อง
守るべきすべての者たちのために。
ระเบิด ทำไมตอน ตอนแรกๆที่เราเล่นด่านแรกอะ ทำไมเราไม่เห็น ว่าว่าโดนจับอยู่ในเป็นตัวคนวะ
いくらでも俺は汚れよう。
ไม่ว่าจะแปดเปื้อนสักเท่าไหร่
仲間たちを守れるならな。
ฉันก็ยอม เพื่อจะปกป้อง พวกพ้องให้ได้เมื่อกี้เห็นนะเห็นคารินแบบว่า หยุดอยู่ตรงที่จมอยู่ในทรายที่เป็นรูปตัวคน ทำไมมันแบบฉาก ด่านนี้มันฉากแบบว่าไงอะ ทำให้เราเห็นเหรอ ฉากแรกไม่เห็นมองไม่ทัน มาดูตอนนี้สิ ว้ายทันได้ เออเฮ้ยเกือบโดนนี่ไงเกือบโดนหาผลก็สนใจ ไม่ได้แล้วก็โจมตีก็ได้ไม่ได้ก็โจมตีมา แวบจับจับบับ ขยำขยำขยำตั้ม หาผลก็สูญใจ ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จหมดหมดจะกาหมด ไม่แรงนะน่าจะเปลี่ยนท่าอื่นนะเนี่ย ไม่น่าจะให้แต่กระสุนทรายสามตัวเลยนะ แหม เขาเรียกว่าคิดไม่ออกเลยผู้พัฒนาคิดไม่ออกแล้วว่าจะใส่ท่าอะไร เลยยำๆเข้ามา ว่าไหม ไม่น่าเลยไม่น่าเลยจะขายเกมทั้งทียังจะมากัก กัก ว่าไหม ในอนิเมะท่ามันออกจะเยอะแยะแต่ไม่ยอมใส่มา ทำไมไม่ซื้อลิขสิทธิ์หรือไงฮะ เกมทุกวันนี้ก็ขายกันแพงเหลือเกินขายกันแพงเหลือเกิน ก็ยังจะกักกันอีก นี่ไงนะเป็นรูปรูปคนจับทรายเนี่ย เพิ่งจะเห็น
この力、
พลังนี้มีไว้เพื่อเราผู้คนที่ฉันต้องปกป้อง
守るべきすべての者たちのために。
แต่จะแย่งไปไม่ได้ ต้อง ต้องหาเวลาไปเล่นเนื้อเรื่องมาแล้ว
いくらでも俺は汚れよ
ไม่ว่าจะแปดเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
う。
ฉันก็ยอม
仲間たちを守れるならな。
ถ้ามันสามารถปกป้องผู้พ้องฉันได้นะ เหมือนเดิม พูดเหมือนเดิมไงโชว์ลีลาดี เอาไปเลย S cutscene มันเปลี่ยนไปนะ cutscene สามตัวไม่เหมือนกันสัก สัก cutscene เลยนะ มันเป็นสามช่วงของของในการ์ตูน ชนะต่อเนื่อง จับเข้ามาดี ไม่ได้วะ นี่จับได้ขยำขยำหาฝนกระสุนทรายตุ้ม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 ทีศพทะเลทราย ทีศพทะเลทรายไม่โดนเข้าให้โดนหาจักระให้เต็ม กลิ้งแล้วพุ่งเข้าใส่อย่า มาดิปลาเก่งเหลือเกินเว้ย ปลาเก่งเหลือเกินเว้ยเอา เฮ้ยทีศพแล้วเทเลเทเลเลเลทราย <laughs> ดีเลดีเล ดีเลเอามาดีเลขึ้นข้างบนไปหน่อยดิ บุ้มตาม ตามอีกเออควงควงตามอีก ควงตามอีก ไงล่ะลาก่อนเอา มันกันได้ลืมไป ป้องกันล็อกลบปั๊บ ชนไปหนึ่งทีปั๊บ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 อ่าไม้ตาย หลบได้ใช่ไหมล่ะ หลบได้ขอชาร์จก่อนปั๊บหลบได้ เฮ้ยอ่ะ ทันไหมทันฮ่าฮ่าจมจมเข้าไปในทรายของข้าซะ ไปเลยมีทรายยักษ์ ระเบิดอ้าวไม่ตาย เอาไหม บุ้มฮ่าฮ่าข้าให้ซ้ำสอง ข้ามอบให้เจ้า
この力、
พลังนี้
守るべきすべての者たちのために。
มีไว้เพื่อเรา ผู้คนที่ฉันต้องปกป้อง หายไปซะ ยังคงคอนเซ็ปต์ จับคนลงไปในทรายแล้วก็บีบให้เละเหมือนเดิม
いくらでも俺は汚れよ
ไม่ว่าจะต้องพกแหวกเปื้อน
う。
ไม่ว่าจะแผ่นเปื้อนก็ไม่ยอมแต่ว่าปลดป้องผู้ของได้ละก่อนนะ
仲間たちを守れるならな。
งงนี่งง ใช้ได้ใช้ได้ คราวนี้ก็ ระเบิดพลังลุ้นระเบิดพลังเป็นยังไง ลุ้นระเบิดพลัง ตัวละครยังน้อยกว่านารูโตะกับซาสึเกะนะดูซาสึเกะดิ ดูนาโตะ โอ้โหนารูโตะแม่งหลายร่าง กว่าจะเล่นนารูโตะครบทุกร่างก็เอาเรื่องนะ ถ้าไม้ตายคนละท่าเลยนะสามร่าง ชอบร่างไหนของนารูโตะเหรอแหมก็พูดยากไงนารูโตะมันมีหลายร่าง
そろそろ終わらせるか。
มีเกาะทรายเหมือนเดิมว่ะ เฮ้ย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  นี่เกาะทรายเหมือนเดิมอันนี้ล่ะ นี่ ปะทุ่นทุ่นทรายนี่นี่เฮ้ย แวบแวบนี่ไอ้กลางอากาศแล้วแม่งเจ๋งว่ะนี่กลางอากาศแล้วแม่งเจ๋งว่ะ อ้าวหมดแล้ว ป้องกันจับ แวบอยู่ข้างหลังจ้า ป้องกันได้เหรอหาฝนกระสุนทราย ทีศพทะเลทราย เฮ้ยหลบเนี่ยถ้าเอาไม้ตายใส่เหรอ นี่แหละนี่เข้ามาเข้ามาเองนะ เข้ามาป้องกันใกล้ๆก็โดนขยำ ขยี้บท ชาร์จป้องกัน ไปไกลๆ ชาร์จมาแล้วมาดูกระสุนทรายค่ะเกาะบาเลียกระสุนทราย เหมือนเดิมไว้กระสุนทราย เหมือนเดิมท่าเหมือนเดิมหมดเลย แต่ท่านี้แหละตายซะก้อนดินเหนียวของข้าโลทราย พิธีศพทะเลทราย ไม่ไม่นายตายแล้วเอ้าทำไมโดนพิธีศพทะเลทรายไม่ตายอ่ะ ไม่ตายเหรอจับเฮ้ยจับไม่ได้เหรอตัวใหญ่ ตัวใหญ่กาลาไม่สามารถจับได้เหรอ งั้นท่าไม้ตายไป เฮ้ยท่าไม้ตายก็ไม่โดนเอาไว้ไหมจงตัวเล็กกลับมาเหมือนเดิม เออ หลบหลบก่อนวับจับ ไม่ยอมตายดีๆก็ต้องตายด้วยท่าไม้ตายแล้วล่ะ เอาหมด เฮ้ยโอ้โหหลบได้อีกอะลายเว้ย คาราเกะมันลายเว้ย มา ข้าจะยิง ทุ่นระเบิด โอ้โหขนาดยิงไซก้อยก็ยังไม่ตายกระสุนทราย หาฝนกระสุนทราย
いくらでも俺は汚れよう。
<laughs> ไม่ว่าจะต้องแปลกเปื้อนสักเท่าไหร่
仲間たちを守れるならな。
ฉันก็ไม่สามารถอ้าว เฮ้ย คนมันเก่งอะนะ ไม่เก่งหรอก มันไม่ใช่ระดับยากสุดแต่ไปดูวันพีซมานะ ไปดูวันพีซตอนล่าสุดมานะ spoil ไหม spoil
とっておきを出すとしますか。
วันพีซตอนล่าสุดกราฟมันไปหวั่นแล้วอะ กราฟขู่ลูฟี่อะ ไม่น่าเลยเดี๋ยวต้องไปเล่นสักหน่อยละเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เล่นกราฟ นี่ยังไม่โดนนี่ป้องกันแล้วเป็นคนเห็นไหมซุปนี่นี่พี่พีศพทะเลทราย มานี่จับ จับ จับด้วยซ้ายจับด้วยแขนซ้ายนี่แน่ทุ่นระเบิดโอ้โห คอมโบนี้ใช้ได้หาฝนกระสุนทราย เข้ามาเลยครับเดี๋ยวผมจะจับให้มาเลยจะจับทุ่ม วับเรียบร้อยพุ่งเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าไม่ไง ทีสดสัญญาได้โดนโดนไหมยัง เฮ้ยซุปมาดิเฮ้ยซุปเฮ้ยผมชอบท่าท่ากดลงมากกว่า พุ่งเข้าใส่ อ้าวได้ระเบิดพลังก็ได้ มา เฮ้ย มาเรีย มานี่ มือ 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 โดนมือ โอ้มือมันแบบว่าช้ามากเลย โห เอ้ย หายไปไหน นี่แน่ ไม่โดนอีก ตาม มือ มือ ตามอีก ว้าย หมดแล้ว กระสุนหาฝนทราย ดึมดึม ผีศพทะเลทราย ไม่ยอมเข้ามา อยู่ไกลๆไป จับ เรียบร้อยกับดัก โดนกับดักของข้าเข้าไป ลาก่อน ชวบ ผีศพทะเลทราย ชวบ สุสานทรายยักษ์ เอ้า เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ไม่ทัน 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 ระเบิดก่อน ระเบิดก่อน เฮ้ยซะ เอาลูกโป่งไปก่อน ตายด้วย
そろそろ
ทุ่นระเบิดไป เกาะป้องกัน นี่ มาดิ มาดิ ไง ไง มีทรายคุ้มกันไง ลาก่อน เรียบร้อย <laughs> ไม่ว่าจะต้องแปดเปื้อนสักเท่าไหร่ฉันก็ยอม
いくらでも俺は汚れよう。仲間たちを守れるならな。
ถ้ามัน จะทำให้สามารถปกป้องปกป้องได้นะ ชอบตรงกดป้องกันเนี่ย แล้วมันมีทรายทรายเป็นรูปคนขึ้นมานะ ดูแบบว่ามีไอหน่อย ช่วงนี้โตแล้วไง กาลาโตแล้วเลยไม่ ปล่อย Shukaku ออกมาตัวใหญ่ๆเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อน Shukaku จะออกมา หาผลกระสุนทราย หาเต็มที่มาเลย
終わらせる。
ซิม ผมจะเข้าไประยะใกล้ มือยักษ์ เกาะบาเลีย ทุ่น ระเบิดทราย นี่แน่ มานี่ มาโดนมือผมหน่อย มือทรายยักษ์ มือ Shukaku มือ Shukaku ไม่เคยได้ใช้มือครบเซตเลยฮะ ไม่เคยได้ใช้มือครบเซตเลย นี่นะ ป้องกัน ผีศพทะเลทราย จับ ไป ไปไกลๆ ขยี้ ขยี้ ชาร์จ ป้องกัน ไม่โดนจ้า ไม่โดนจ้า มาเราก็ใจใส่ อ้าว ไปกดป้องกันซะงั้น บักพอดี เอ้ย จอยเหนียวก็วันเนี้ย ชาร์จ มาแล้ว อยากตายด้วยท่าไหน ว้าวมา กริ๊ง ไม่นะ ไม่นะ เอาไปกิน มาดิ มือยักษ์สู้กับซูซานโอ เอาดิ เอาดิ โดนมือยักษ์
いくらでも俺は汚れよう。仲間たちを守れるならな。
<laughs> มือซ้าย ถ้ามันทำสามารถทำให้ปกป้องผู้พ้องได้ละก่อนนะ โอเค เก่งมาก เราตัวเรา <laughs> เก่งมากการะ จบแล้วครับ การะทั้งสามตัวใช่ไหม วัยเด็กก็เล่นไปแล้ว ดูท่าคนละท่า โพสท่าจะโพสคนละท่าเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ